คุณคุณต้องไปมีเรื่องกับเขาเองแล้วผมไม่เกี่ยวนะคุณคุณต้องต่อยกับเขาหน่อยนะ subscribe แล้ว
แต่กล้องเกาหัวเลยแงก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 เลยอ่ะ นี่ส่วนใหญ่เขาไปหาแฟนกันที่ไหนอะ
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาไปหาแฟนกันที่ไหนนะครับ สวัสดีผมรอแป๊บนึงนะครับจะใส่แมสทำไมกลัวโควิดเหรอนี่กูเสียวอาจารย์ดูมากเลยคลิปนี้ สกูตเตอร์นี้นะเพื่อนๆก็มีให้เช่านะครับที่มอธัญบุรีนะครับใครที่อยากมาขี่สกูตเตอร์เล่นนะครับก็มาที่มอนี้ได้นะครับก็โหลดแอปไอ้เนี่ย พอดีเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ก็ ไม่ต้องพูด นี่ครับเพื่อนๆก็ชิลอย่างนี้ครับการขี่สกูตเตอร์นะครับเปิดไมค์ให้หน่อยสัตว์เปิดแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาทัวร์มอธัญบุรีนะครับนี่เขาเปิดเทอมไปแล้วตั้งหนึ่งสัปดาห์นะครับเพิ่งจะมาทัวร์มอ ไอ้หน้านี่มันไม่ยอมว่างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าจะเป็นคนที่จะเข้ามานะครับหรือจะเป็นเฟรชชี่น้องปีหนึ่งนะครับประมาณนาทีละสองบาทนะครับกับไอ้สกูตเตอร์หัวเคอร์นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามามอนี้นะครับผมหรือคนที่อยู่มอนี้อยู่แล้วก็ได้นะครับถ้าเกิดเจอผมดูคลิปนี้แล้วคุณเจอผมนะครับทักทายกันได้นะครับอาจจะแบบ direct message มาคุยกันเลยก็ได้นะครับใครที่ยังไม่มีเพื่อนกินข้าวนะครับชวนผมไปกินข้าวได้เลยนะครับเพราะว่าผม ไม่มีเพื่อนกินข้าว ไม่มีเลย ตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบลานกีฬานะครับเนี่ยก็จริงๆก็ตรงนี้ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นลานกีฬาให้เพื่อนๆมาเล่นกันได้นะครับถามว่าทำไมต้องมารีวิวตอนนี้ครับเพราะว่า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นะครับเพื่อนๆจากที่มอนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเราจะพูดนะครับก็คือว่าข้อดีข้อเสียของมอราชมงคลธัญบุรีเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างข้อดีนะครับผมก็คือการที่กว้างใหญ่นะครับผมจานนะครับน่ารักนะครับส่วนเรื่องสังคมอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆลองมาดูเองนะครับเพราะว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานแล้วพี่จำผมได้ไหม ผม ที่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ใครอ่ะ
ผมไม่นี่ไงปีโป้
โอ
เออ
้ ใครวะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่มาเรียนสัปดาห์แรกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ชิวเลยหลง
หลงทางนะ
ครับ
นี่หลงทางก็มาดูคลิปผมเดี๋ยวผมพาทัวร์มออันนี้รถใครนะ
เออรถผมครับ
ใช่เหรอ
ครับผม
ขออนุญาตขโมยนะ
ครับผมเชิญครับเดี๋ยวขโมยรถคันนี้ต่อครับ
งั้นเดี๋ยวขอกล้องไว้ก่อนนะ
คุณคุณต้องไปมีเรื่องกับเขาเองแล้วผมไม่เกี่ยวนะคุณคุณต้องต่อยกับเขาหน่อยนะห้ามห้ามเป็นลำมันอย่างเงี้ยคุณจะไหวไหม
ไม่มีครับมีมีมี
ดูหน้า
ครับวันนี้ผมได้เอ่อ อี โอ เอส สองร้อย ดี แล้วครับ ขอบคุณครับ
อันนี้อยู่คณะไหนกันนะครับ
อ่าคันเอ่ออิเล็กอากาศยานครับ
เรียกอาสยานนะครับเป็นไงบ้างครับการเรียน
ครับผม เออไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
ครับผม
อ๋อวันนี้วันนี้มันมาทำอะไรครับ
เขาบอกเขาบอกว่าผมเลิกสองทุ่มผมออกมาได้บ่ายสามแล้ว
เฮ้ย เหมือนกันเลยว่ะด้านนี้ครับห้องเดียวกันไหมครับ
อ๋อเหมือนกันเลยครับ
อันนี้มาเจอกันที่ไหนครับ
มาเจอกันที่
เจอกันเมื่อกี้
ที่มหาลัยครับ
อ๋อคือไม่ได้มาจากแบบต่างประเทศอะไรด้วยกันใช่ไหม
อ๋อผมมาจากต่างดาว
ขอเลยดีครับลุงครับ ขอเลยดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับสังคมก็ให้เพื่อนๆตัดสินเอาเองนะครับพออยู่ในมอนี้นะครับ energy ผมนะครับจะลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณว่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยอันนี้ไปไหนครับเนี่ย กระเพาะเหรอ ไปเนี่ยกระเพาะ กระกระเพาะอยู่ไหน โอ้ย หาเลยครับไปได้ดิ ไปได้ไหม
ไปยังไงหมด
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับเหมือนเหมือนโรคจิตนะ
ก็เป็นแล้วไม่ใช่หรอ
จะว่าจะว่าดูโรคเป็นโรคจิตขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ครับตรงนี้นะครับผมคือยิมนั่นแหละมาเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะคือจะจะมาถ่ายทำไมก่อนแล้วก็ไม่ได้สาระเลย ไม่ไม่มีเลย เอ้าไม่เจอกันนานเลยนุ่นจำได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็นพี่
เราไม่เคยเห็นนะ energy ผมก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับวันนี้เพราะว่าสำรวมหน่อยครับเผื่อวันนี้นะครับครูบาอาจารย์มาดูนะครับเขาจะได้ไม่คิดว่าผมบ้า
หรือว่าคิดอยู่แล้ว
เฮ้ย หนูขออนุญาตบอกพี่ก่อนเลย
เอ้าเฮ้ย บอก
ยัง
เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนที่มอนี้นะผมแล้วถ้าเรากดซับผมนะครับเราเป็นเพื่อนกันนะฮะ พิมพ์ยังไงเนี่ย
พี่อยู่ปีไหนนะคะ
พี่อยู่ปีหนึ่งครับ
ฮัลโหลพี่ไป
ขอบคุณมากครับ
อ่า
เออ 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 subscribe แล้ว โอ้นี่ไงวาร์ปได้ด้วยเป็นไงล่ะครับเพื่อนๆโคตรเฟี้ยวมุกกากาก็เล่นนะครับตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆแผนที่นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับว่ามาจากทางไหนได้บ้างนะครับเพราะตรงนี้ผมแนะนำให้มาเลยเพราะว่ามันคือ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับ มันเป็นที่ที่คณะที่ผมเรียนนะครับใครอยากมาเจอผมก็เนี่ยมาดักตีได้เลยใครอยากมาดักตีผมก็มาหน้าคณะนี้เลยยังไงสักวันหนึ่งในสัปดาห์หนึ่งอ่ะผมก็ต้องลงมาจากคณะแล้วก็ต้องมาอยู่ตรงนี้แหละคือถ้าอยากดักกระทืบผมก็มาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแต่อย่ามากระทืบเลยนะเพราะว่าผม ไม่สู้คน แลนด์มาร์คนะครับตรงนี้มันค่อนข้างจะลึกลับนะครับบางทีมันไม่ค่อยมีคนรู้จักบางคนอยู่มาสองปีแล้วยังไม่รู้จักที่นี่เลยก็มีนะครับแล้วข้างล่างตึกนี่นะครับผมจะมีกิจกรรมจัดอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสื่อสารมวลชนนะ นี่ครับแลนด์มาร์คจะอาจจะเป็นเพื่อนๆมาจากประตูสามมาจากประตูสามประตูสองอะไรแล้วก็เดินมาถ้าเกิดเจอไอ้บ้านฟ้าตรงเนี้ย
ไม่เห็นด้วยนะฮะ
เหตุผลที่ต้องบอกเยอะเพราะว่ากูมาครั้งแรกกูก็หลงเหมือนกันอ่ะอันนี้สาระนะครับเพื่อนๆใครที่กด subscribe ช่องลอแป๊บนึงนะครับเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผมคุณสามารถ direct message ไอ จี มาคุยกับผมได้หมดเลยนะครับหรือเพื่อนๆที่อยู่มอนี้อยู่แล้วก็นัดเจอนัดคุยเล่นนัดทำอะไรก็ได้จะพาผมไปเฮ้ยพี่ถ่าย TikTok กันหน่อยเฮ้ยนาย TikTok หน่อยเฮ้ยน้อง YouTube หน่อยอะไรเงี้ยยินดีนะครับผม คิดตังค์ด้วย คลิปละสามแสน
เราต้องไม่คิดดิ
อ๋อไม่คิดตังค์นะผม อันนี้นะครับ อะไรอะจออ จอดอตดเหรอ จอตดเหรอ จอตด อ่านไม่ออกครับ มันอ่านว่าอะไรครับคุณตากล้อง อันนี้ อ่านว่าอะไรครับ
ไอ้สัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ทำทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมตรวจ
เสร็จแล้วลูก
เอาเสร็จแล้วจะเป็นคนดีครับ
อยากจะดูต้นดูต้นไม้ทำต้นไม้
อ๋อ ที่อยากมาเรียนมอนี้มีอะไรฝากถึงเด็กๆที่อยากมาเรียนมอนี้ไหมครับ
มีมีเยอะแยะเลยค่ะมาเรียนอ่ะ
ก็คือประมาณนี้นะผม <laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
อืมใช่ใช่
มีมีอะไรมาผมผมขอสักห้าสิบข้อ
<laughs> ตาตาตากล้องเกาหัวเลยแงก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 เลยอ่ะ
อันนี้ ระวังอันตรายนะครับสายฟ้าแรงสูงนะครับถ้าเกิดจับนี่อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
มันไฟช็อตตายไปแล้ว
โหหน้าอย่างดำเหี้ยหน้าอย่างย้อนแสง
อ้าว คุณบูลลี่เหรอ
ไม่มันย้อนแสง
คุณบูลลี่เหรอครับ
ย้อนแสงไอ้สัส
ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะเป็นคนที่มี energy กันแล้วนะครับผมว่าผมจะเอา energy มานะครับ
ไอ้สัส
ตรงนี้นะครับผมชื่อว่าลานบัวเหล็กนะครับ ขอความกรุณาครับอย่าถ่ายอย่าอย่าถ่ายบัวเหล็กครับอย่าถ่ายบัวเหล็กครับเพราะว่าบัวเหล็กนะผม
หายไปแล้วดิ
มีความ <laughs> บัวเหล็กตรงนี้นะครับเขามีความเชื่อที่ว่าห้ามถ่ายกับบัวเหล็กนะครับสำหรับคนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับที่ไม่ใช่บัณฑิตนะครับห้ามถ่ายกับบัวเหล็กนะครับสาระนะครับเพื่อนๆก็คือการที่เราปกติบัวเหล็กนี่นะครับคนที่จบนะครับผมเขาจะมาถ่ายเขาจะมาถ่ายรูปรับปริญปริญญากันกับบัวเหล็กนี่นะครับแต่ถ้าว่าคุณยังไม่จบแล้วมันเหมือนทำให้ตัวคุณจบอะแล้วคุณก็อาจจะแบบโดน
อะไรครับ
retire เลยอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะเรียนไม่จบได้นะครับ อย่าไปเชื่อเลยมันอยู่ที่เราทำตัวถ้าคุณจะเรียนจบไหมถ้าคุณไม่เข้าเรียนนะคุณจะเรียนจบไหมอะตรงนี้นี่ครับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วตรงนี้คือโรงอาหาร
หนักก็เตือนคุณ
เป็นไงโรงอาหารมอเรามีเซเว่นด้วยนะครับ ถ่ายถ่ายได้ไหมครับ
เอาไปลงไหนอ่ะลูก
อ๋อไปลงส่งอาจารย์ครับส่งส่งอาจารย์อาจารย์ให้ทำโปรเจกต์อะโปรเจกต์โปรเจกต์ไอ้เนี่ยเจกจบป หก
ปหก
อืมเจกจบป หก ไม่ไม่ลงลงยูทูบลงยูทูบได้ไหม อันนี้เรียนมากี่กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้แหละค่ะปีหนึ่ง
อ๋อ ปีที่หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆอันนี้อะไรนะ
เป็นเฟชชี่ค่ะ
ตาหลิวตาหลิวนะครับน้องตาหลิว เป็นเป็นไงบ้างเพื่อนๆดีไหม
ก็มีแต่เพื่อนแบบเนี้ย
มีแต่เพื่อนอย่างเงี้ยเนาะแปลว่า
ดีอยู่มีคำถาม
ครับผม
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาไปหาแฟนกันที่ไหน
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาไปหาแฟนกันที่ไหนนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับนี่นี่อยู่เรียนคณะไหนกันล่ะครับ สื่อสารมวลชนด้วยนะครับเพื่อนๆเรามาถูกทางแล้วนะครับตอนนี้เรียนสาขาสื่อสารมวลชนนะครับอยู่อยู่ปีไหนกันครับตอนนี้ปีสี่แล้วครับเพื่อนๆครับพี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบพี่พี่ สวัสดีครับ
นี่งานอะไรครับเนี่ย
เป็น อันนี้งานส่งอาจารย์ครับผมเป็นโปรเจกต์จบของป .หก ครับผม เป็นเป็นไงบ้างพี่เรียนมาสี่ปีแล้วพี่แบบมีอะไรจะแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ลาออกจ้า
ลาออกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
สวัสดีครับ
อืมมีอะไรแนะนำอีกไหมครับพี่พี่
ตั้งใจแบบปั่นงานให้ทันเพื่อนๆ
ใช่ครับผมกันการ
ปีหนึ่งปีสองได้นอนหลังจากนั้นไม่ได้นอน
เยี่ยมเลยนะครับปีหนึ่งปีสองนี่ได้นอนนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเรียนหรอกนี่พี่มาทำอะไรกันครับวันนี้
มาส่งเอกสารฝึกงานครับ
อ๋อพี่มีการแนะนำไหมครับผมจะไปฝึกงานปีหน้าเนี่ยครับ
ก็
ว้าวนี่ก็เป็นการแนะนำที่ดีมากเลยนะครับ ปัญญาวาใหม่แล้วไอ้น่าส้นตีนแม่งลืมเปิดไมค์เมื่อกี้ ไปไหนหนุ่มไปไหนไปไหนเล่นกีฬามาแล้วกำลังจะไปไหนตอนนี้ ไปนั่งตรงนู้นเหรอ แล้วเองรู้ไหมว่าที่เนี่ยใครใหญ่อย่างนี้ เองรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหม เอออ่ะอ่ะอ่ะ
พี่เป็นไร
เองถามแบบนี้ได้ไงวะเองไม่รู้เหรอ ว่าที่เนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ปัญญาอ่อนไปงั้นแหละตรงนี้นะครับผมเป็น RMU Walking Street นะครับผมเป็นวันเขาจะเปิดทุกๆวันอังคารพุธแล้วก็พฤหัสนะครับเพื่อนๆเป็นเด็กเป็นวันที่พวกเด็กนักศึกษานะครับไม่ว่าจะปีไหนปีหนึ่งถึงปียี่สิบนะครับผมก็มาเดินกันที่นี่หลังเลิกเรียนเวลามีตลาดหรือบางทีก็ไม่เดินแล้วขี้เกียจเดินมันก็มีของกินมีอะไรอ่ะบางคนหิวก็มากินอะไรเงี้ยหรือถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกินเหมือนคุณอยากต่อยมวยอ่ะ คุณอยากต่อยมวยปะล่ะ
สัตว์
เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาเรียนที่นี่นะครับผมแล้วเห็นช่องผมทักมาผมได้นะครับกดติดตามเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนแล้วคุณ subscribe ช่องนี้นะครับเราเป็นเพื่อนกันครับคุณสามารถทักมาคุยเล่นกับผมได้หรือว่าจะชวนไปถ่าย TikTok ไปถ่าย TikTok ที่พูดไปแล้วนี่ว่าสาระสำคัญนะครับผมของการมาเรียนมหาลัยนะครับไม่ว่าน้องๆหนูจะเปิดเทอมไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับผมแต่ว่าไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะได้รู้ถึงความโหดร้ายของมหาวิทยาลัยเองนะครับผมว่าพยายามอยู่คนเดียวมันได้นะครับอย่าไม่ไปหาความฝันเพราะว่าเพื่อนไม่ไปด้วยนะครับอย่างที่สองก็คือแคร์คนให้มันน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้มีใครมาแคร์เราอย่างที่เราไปแคร์เขาจะได้เขาเหมาเสาแล้วก็เหมาเต๋าเหมว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอาคนทั้งโลกนะครับเพื่อนๆเราก็แคร์บ้างนะครับแคร์คนที่แคร์เราก็พอนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำมาทำอะไรแบบผมหรือว่าเพื่อนๆจะทำอะไรที่มันแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาอะยังไงเพื่อนๆก็ต้องโดนทูถูกโดนอะไรแน่นอนครับแล้วเราจะไม่แคร์บางทีมันเป็นเพื่อนร่วมห้องอะเนาะเป็นคนใกล้ตัวเราที่เราเจอหน้าแม่งแทบทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบซุดบ้างแหละก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะตามที่ต่างๆนะครับเพื่อนๆผมอาจจะพาทัวร์ไม่ทั่วมอจริงๆนะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าผมพาทัวร์ทั่วทั่วมอเนี่ยชั่วโมงหนึ่งอะตรงนู้นครับเป็นสำนักสำนักงานอาคารบดีนะครับเออก็ได้อยู่ใช่ไหม โทรเรียกพ่อแม่เหรอ โทรเรียกพ่อแม่มาเหรอ
แค่คุย
คุยกับพ่อแม่เหรอเอาอันนี้ก็สวยสิครับเอ็งกล้าฟ้องพ่อแม่เลยเหรอแบบนี้เอ็งจะโดนอะไรรู้ไหม
โดนอะไรอ่ะ
ไม่ได้แล้วว่ะ
พี่เป็นบ้า
<laughs> พี่เป็นบ้า พี่เป็นบ้าอย่างนั้นเหรอ พี่เป็นบ้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> กูมันบ้าจริงอะเด็กกูยังเล่นเลยนี่มันยาวอ่อนเลยเอ็งว่าเอ็งว่าเอ็งกับพี่ใครปัญญาอ่อนกัน
พี่
เออก็จริง เด็กไม่เคยโกหกนะครับ
เดิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะอุ้ยเอ็งทำแบบนี้ได้ไงวะพอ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 นะขอบคุณมากขอบคุณมากเอาเอาตังค่าขนมมา
เดิน
บ๊ายบายอ้าวเฮ้ยโอ้ดราม่าแน่อย่างงี้ดราม่าแน่แม่งดูแน่ แม่งเจอคลิปนี้แม่งรู้แน่
ไม่รู้
โดนโดนแล้ว
ไม่โดน
โดนนี่ร้องไห้เลยเป็นไงสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆจบกันเป็นเท่านี้นะครับ แบตหมดเลยพูดมากสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
แล้วกด
ซับตะไคร้
ให้กับช่อง
ลอแปปนึง
ดีนะไม่พูดรอซีมาร์เกอร์ <laughs> ไป